นี่คือ3นิสัยลึกสุดของราศีเมถุนที่แม้แต่ตัวเองก็ไม่เคยเข้าใจ คุณรู้ตัวไหมว่าหลายครั้งคนรอบข้างบอกคุณว่าพูดเก่ง เปลี่ยนเร็วหรือ2บุคลิก แต่ภายในจิตวิญญาณของราศีเมถุนมีอะไรลึกกว่านั้นมาก วันนี้ผมจะมาเปิดเผย3พลังลึกของเมถุน ที่แม้แต่ตัวคุณเองก็ไม่อาจเคยเรียบเรียงออกมาได้เอง และนี่คือสิ่งที่ทำให้คุณแตกต่างจากจักรราศีอื่นๆอย่างสิ้นเชิง นิสัยลึกข้อที่1มี2โลกภายใน และคุณใช้ชีวิตอยู่ในทั้ง2โลกพร้อมกันนะฮะพื้นฐานราศีนะฮะทางโหราศาสตร์เนี่ยเมถุนคือราศีที่3เจ้าเรือนคือพระพุธหรือเมอร์คิวรีเป็นดาวแห่งการสื่อสาร ความคิดปัญญาธาตุลมเปลี่ยนแปลงไวยืดหยุ่นโบราณนะฮะเรียกว่าราศีคู่มี2ธรรมชาติในหนึ่งเดียวทำให้ราศีเมถุนคิด2แบบพร้อมกันรู้สึก2ทางพร้อมกัน ลักษณะนิสัยลึกคุณสามารถเป็นนักคิดนักวิเคราะห์ในเวลาเดียวกับที่เป็นศิลปินผู้ไร้กรอบ คุณเป็นนักสื่อสารที่เข้าใจทั้งตรรกะและอารมณ์คุณเข้าใจทุกฝ่ายแต่บ่อยครั้งกลับไม่เข้าใจตัวเอง นะฮะหลายคนนะฮะคนระดับโลกเกิดราศีเมถุนนะฮะบางคนสวมบทบาทเปลี่ยนไปทุกเรื่องนะถ้าเป็นนักแสดงนะฮะเหมือนมีหลายชีวิตในคนคนเดียวนะเมถุนนะไม่ได้2บุคลิกอย่างที่คนเข้าใจผิดแต่คือหลายเส้นทางในหนึ่งจิตฉะนั้นชาวราศีเมถุนควรถามตัวเองบ่อยๆว่าคุณเคยลังเลหนักมากทั้งที่ข้อมูลครบหรือเปล่าคุณเคยเปลี่ยนใจทั้งที่เมื่อกี้คุณเชื่อสุดหัวใจหรือเปล่าฉะนั้นคุณควรยืนยันกับตัวเองบ่อยๆว่าฉันคือสะพานระหว่างสองโลกไม่ใช่คนไม่มีจุดยืนนิสัยลึกข้อที่2รู้เรื่องราวของทุกคนแต่มักไม่บอกความรู้สึกของตัวเองพื้นฐานทางโหราศาสตร์เนี่ยดาวพุธนะฮะคือดาวแห่งการเก็บข้อมูลการพูดการคิดเร็ว แต่เมถุนเนี่ยไม่ใช่คนพูดความรู้สึกตัวเองง่ายๆเพราะจิตใจของเมถุนถูกออกแบบมาให้อ่านคนอื่นมากกว่าให้คนอื่นอ่านเรา ลักษณะนิสัยแบบลึกๆนะฮะคุณรู้ว่าใครโกหกใครเศร้าใครหวังอะไรแม้เขาไม่พูดแต่คุณกลับไม่เคยพูดถึงความรู้สึกลึกๆของคุณออกมาเลยคุณเลือกส่งพลังผ่านคำพูดอ้อมๆมากกว่าเปิดเผยหัวใจ นะฮะหลายคนคนระดับโลกนะฮะเป็นนักร้องเพลงนะฮะระดับโลกเลยเกิดราศีเมถุนบางคนเนี่ยทุกเพลงของเขาคือเนื้อหาเจ็บลึกที่ซ่อนอยู่ในภาษาท้าทายโลกเขาพูดทุกอย่างยกเว้นความรู้สึกลึกที่สุดในใจตัวเองฉะนั้นคุณควรถามตัวเองบ่อยๆว่าคุณเคยรู้สึกโดดเดี่ยวทั้งที่คุณอยู่ท่ามกลางผู้อื่นไหม คุณเคยอยากให้ใครสักคนเข้าใจโดยที่คุณไม่ต้องอธิบายหรือเปล่านะฮะฉะนั้นควรยืนยันกับตัวเองบ่อยๆว่าแม้ไม่มีใครเข้าใจฉันก็เลือกจะพูดความจริงในใจตัวเอง มาดูนิสัยลึกข้อที่3คือการขาดแรงกระตุ้นทางปัญญานะฮะมันเป็นพลังชีวิตดับนะฮะฉะนั้นดาวพุธเป็นดาวแห่งปัญญานะฮะตามคัมภีร์พระเวทเนี่ยเมถุนไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยอารมณ์หรือเป้าหมายระยะยาวแต่ขับเคลื่อนด้วยสิ่งที่กระตุ้นสมองในแต่ละวัน นั่นนะครับไม่มีข้อมูลใหม่ไม่มีคำถามใหม่ไฟชีวิตมันจะดับ นะลักษณะนิสัยลึกนะฮะคุณเบื่อไวมากกับสิ่งที่ไม่ท้าทายทางสมอง แม้คุณจะไม่อยู่ในสถานะมั่นคง แต่ถ้าสมองไม่ได้ใช้งานคุณจะห่อเหี่ยวทันที คุณไม่ได้ต้องการความมั่งคั่งอย่างเดียว แต่ต้องการการเรียนรู้แบบไร้ขีดจำกัด ตัวอย่างจริงเนี่ย แองเจลิน่าโจลี่เนี่ยเป็นนักแสดงนะดังระดับโลกนะฮะเป็นทั้งนักรณรงค์เป็นทั้งนักการทูตเป็นทั้งนักเขียนเป็นทั้งผู้กำกับ ชีวิตของเธอมีบทพิสูจน์ว่าเมถุนต้องมีหลายบทบาทหลายสนามให้จิตวิญญาณได้เติบโตฉะนั้นราศีเมถุนในข้อนี้คุณควรถามตัวเองบ่อยๆว่า คุณเคยรู้สึกเหมือนชีวิตไม่มีแรงแม้จะไม่มีอะไรผิดไหม คุณเคยลองเปลี่ยนงานหรือกิจกรรมเพียงเพราะสมองคุณหิวหรือเปล่า นั่นคำพูดอันที่ต้อง confirm กับตัวเองบ่อยๆ คือ ฉันเติมไฟชีวิตด้วยความรู้ไม่ใช่แค่ความสำเร็จฉะนั้นราศีเมถุนไม่ใช่แค่พูดเก่งหรือเปลี่ยนเร็วอย่างที่คนเข้าใจ แต่คือนักสื่อสารแห่งจักรวาล ผู้มีสองโลกในใจ เขารู้นะฮะความจริงลึกของทุกคน แต่ไม่มีใครเข้าใจความเงียบของเขานะและเขามีพลังที่สุด เมื่อได้อยู่ในสนามที่ท้าทายสมองและอิสระทางความคิด เพราะนั่นแหละคือพลังของเมถุนที่แม้แต่ตัวเองยังต้องใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อทำความเข้าใจ และนี่คือดวงชะตา ลึกของราศีเมถุน ในวันที่ 11 กรกฎาคม ปี 2568 ที่ผ่านมาเนี่ย ในเวลาตี 3:37 นาทีเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่วิทยาศาสตร์ยืนยันว่าเกิดพระจันทร์เพ็ญนะครับ ตรงกับราศีธนูบนเส้นสุริยวิถี นะฮะ นี่ไม่ใช่เพียงวันฟ้าเปิดธรรมดา แต่เป็นปรากฏการณ์หายากระดับจักรวาล ที่เกิดขึ้นเฉลี่ยเพียงหนึ่งครั้งในรอบ 18 ถึง 20 ปีเท่านั้นนะฮะ เพราะว่าการเพ็ญในราศีธนูเนี่ยนะฮะตรงเนี้ยนะครับ มันไม่ได้มีตลอดและมีแนวของพฤหัสอาทิตย์ด้วย ก็คือว่าในขณะเดียวกันนะฮะที่เกิดจุดจันทร์เพ็ญเนี่ยพระอาทิตย์นะฮะและพระพฤหัสบดีหรือกูรูนะฮะ สถิตร่วมกันในกลุ่มดาวราศีเมถุน เป็นแนวตรงพลังงานที่นักดาราศาสตร์เรียกว่า Syzygy Alignment นะแห่งจักรวาล ที่พระอาทิตย์ พระจันทร์และพฤหัสเรียงในแนวเดียวกันอย่างแม่นยำหมายถึงว่า มันอยู่องศาสนิทกันนะครับเรียงแบบตรงเป๊ะเลยนะ180 องศาเป๊ะเลยเป็นแนวดิ่งเลยนะครับฉะนั้นนะครับเพราะจังหวะดาวแบบนี้แหละนะฮะมันไม่ใช่แค่ฟ้าเปิด แต่มันคือประตูพลังข้ามภพข้ามจักรวาลเลย เพราะพลังแห่งปูและนมีในราศีธนูเนี่ยกลุ่มดาวราศีธนูเนี่ยเป็นกลุ่มดาวที่เป็นจุดธรรมภาวะ เป็นจุดแสวงหาความหลุดพ้นนะเป็นตัวบอกว่าเป็นจุดที่ดวงจิตที่แสวงหาความหลุดพ้นเสรีภาพและปัญญาสูงสุด เป็นเรือนศรัทธาสูงสุดนะฮะของจักรราศีทั้ง 12 ราศีก็เลยมีรูปเป็นเหมือนคันธนู นะฮะฉะนั้นการเพ็ญในจุดเนี้ยนะฮะพฤหัสก็อยู่ในราศีเมถุนมันคือเป็นแสงแห่งครู แสงแห่งคำที่เปลี่ยนโลก ดาวศุกร์ก็เป็นเกษตราธิบดีในขณะเดียวกันในวันเนี้ยนะฮะเป็นเสน่ห์ทรัพย์และความเมตตา ราหูก็ยังเป็นเกษตรอีกนะเป็นพลังลี้ลับดึงดูดโอกาสเหนือธรรม ฉะนั้นเกตก็ร่วมกับพุธด้วยนะครับ เป็นการเชื่อมคำสวดกับจิตสำนึกระดับเทพ หรือวาจา ระดับเทพฉะนั้นทั้งหมดนี้ต้องการ รูปหล่อ ที่ต้องการเคารพและเป็นมงคล สูงที่จะรับพลังดาวเนี้ยนะฮะ ได้ครบทุกมิติ นะฮะและไม่มีพลังรูปแบบไหนเหมาะไปกว่านะครับ นี่คือพระจักรพรรดิปางเปิดโลกองค์แห่งอำนาจที่เปล่งแสงจาก3โลกนะไม่ว่าจะเป็นเปิดโลกมนุษย์เปิดโลกเทวาและเปิดโลกนิพพานนะก็คือภายในภายนอกภายในและเหนือการยึดติดวิทยาศาสตร์ก็ไม่ปฏิเสธนะฮะการทดลองของนาซาและนักฟิสิกส์พลังงานสูงยืนยันว่าขณะเกิดพระจันทร์เพ็ญแรงโน้มถ่วงและคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเปลี่ยนระดับความถี่ของสมองมนุษย์เข้าสู่โหมดที่จิตสามารถรับพลังงานละเอียด จากสิ่งที่ตาไม่เห็นได้ง่ายขึ้นในทางจิตวิทยาสมองเราจะเข้าสู่ช่วงทีต้าและเดลต้าเวฟนะครับซึ่งเป็นจังหวะของสมาธิลึก ที่ฤาษีหรือโยคีพระสายกรรมฐานผู้มีญาณใช้ในการแผ่เมตตาปลุกวัตถุมงคลหรือแม้แต่สื่อกับจักรวาล ฉะนั้นนะครับพิธีกรรมในการปลุกเสกพระจักรพรรดิเปิดโลกนะฮะรุ่นนี้นะเป็นรุ่นปูรณมี7โลกธาตุนะครับรุ่นนี้นะฮะสร้างเพียง299ยิงสร้าง300ผมสร้าง300แต่ผมเก็บไว้1องค์ก็เหลือแค่299นะฮะสำหรับท่านใดที่อยากได้นะฮะหมดแล้วหมดเลยนะฮะคือพิธีกรรมเวลาสร้างเนี่ยมันต้องศักดิ์สิทธิ์และตรงตามพลังนำภาชนะเนี่ยที่บริสุทธิ์นะฮะ เช่นถ้วยเงินนะฮะหรือโถดินหรือแก้วใสสะอาดนะฮะไปตั้งรับแสงพระจันทร์เพ็ญตรงเวลา 3:37 แสงนั้นคือพลังที่ส่องมาจากฟ้าผ่านแนวดาวทั้ง7นะฮะแล้วก็หันหน้าพระให้ตรงกับ alignment ของดวงดาวซึ่งผมมีวิธีดู แล้วผมก็นำพระจักรพรรดิปางเปิดโลกเนี่ยมาแช่ในน้ำเพ็ญนั้นให้คลื่นความถี่จากจิตของฟ้าถ่ายเทเข้าสู่องค์พระ นะครับ หลังจากนั้นได้นำพระทั้งหมดนะฮะมาแช่ในน้ำเนี่ยนะฮะเพ็ญเนี่ยไปให้ครูบาอาจารย์สายกรรมฐานที่ผมเคารพบูชาปลุกเสกตามแบบลมหายใจนิ่งจิตนิ่งนะฮะแล้วก็สั่นพลัง ทีละองค์นะทีละจังหวะจนจิตที่สะสมมาหลายภพหลายชาติเนี่ยไหลเข้าวัตถุมงคลนี้ในระดับที่เก็บไว้ได้ทั้งชีวิตนะครับอันนี้ไม่ใช่พระทุกองค์จะได้ฤกษ์นี้สร้างฤกษ์นี้ใช้ตำแหน่งดวงดาวที่มีกว่า18ปีถึง20ปีใน alignment ที่ดาวพฤหัสดาวอาทิตย์เนี่ยดาวจันทร์อยู่ในแนวเดียวกันองศาพอดีเป๊ะนะครับฉะนั้นเขาเรียกว่า3ดาวตรีเทพนะนั้นก็จะเปิดทั้ง3ภพฉะนั้นนะครับก็เลยใช้พระจักรพรรดิเปิดโลกเข้ามานี่คือเหตุผลในการสร้างพระจักรพรรดิเปิดโลก7โลกธาตุนะฉะนั้นต้องบอกว่าคุณต้องรออีก20ปีถ้าต้องการฤกษ์แบบนี้อีกที่จะมาเปิด3โลกแบบนี้ นะสรุปให้เข้าใจง่ายๆถ้าคุณต้องการพระที่ไม่ใช่แค่ของขลัง แต่คือคลื่นแม่เหล็กแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะหากคุณต้องการพระที่ไม่ใช่แค่ของขลัง ที่เป็นความเชื่อทั่วไปแต่คือต้องการคลื่นแม่เหล็กแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะที่รวมทั้งโหราศาสตร์พุทธศาสตร์และวิทยาศาสตร์พลังงานจิตนี่คือองค์ที่คุณไม่ควรพลาด นะครับนี่คือ พระจักรพรรดิ นะปูรณมี7โลกธาตุ นะครับคือพระจักรทำไมต้องเป็นจักรพรรดิด้วยมันก็ตามที่บอกนะใช้เปิด3โลกแต่พระจักรพรรดิผมเคยสร้างมาแล้วรุ่นหนึ่ง นั่นคือพระ พุทธสิกขีปางทรงเครื่องจักรพรรดินะฮะอันนี้จะเป็นปางที่ยืนเปิดโลกแต่อันนั้นจะเป็นลักษณะปางนั่งแต่ปางนั้นน่ะพิธีไม่ดีเท่ากับตัวนี้นะแต่ก็มีเนี่ยคนที่เคยบูชาเนี่ยนี่เป็นประสบการณ์รุ่นก่อนเนี่ย แต่อันนั้นน่ะหมดแล้วเหลือแค่ 3-4 องค์นะไม่ได้ปล่อยบูชาแล้วถ้าจะบูชาก็จะอาจจะเป็นแถมคนที่บูชามาก่อนอาจจะแถมไปให้เลย เนี่ยบูชาพุทธสิกขีมาเนี่ยมีโชค700,000 บาทเนี่ยตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีโชคใหญ่ขนาดนี้เลยศรัทธาพระองค์ท่านมากเนี่ยรุ่นก่อนนะแต่ไม่ใช่ปางนี้พิธีกรรมไม่ดีเท่านี้คนนี้บอกบูชามาถูกหวยบ่อยมาก นะฮะ คนนี้บอกชีวิตเริ่มดีมากขึ้นเลยเนี่ยบูชามาแล้วเนี่ยนะฮะ ก็มีเยอะนะบางคนได้เงินเป็นล้านนะเนี่ยบางคนถูกลอตเตอรี่เนี่ยเขาก็ส่งลอตเตอรี่มาให้ดูเนี่ยอันนี้รุ่นก่อนแต่ต้องบอกว่ารุ่นเนี้ยตำแหน่งดีมากงั้นคุณรีบด่วนอัดกรอบมาให้แล้วสวยๆแบบนี้เลยนะฮะรุ่นนี้นะฮะผ่านการแช่ น้ำพระจันทร์เพ็ญในตำแหน่งปูรณมีพอดีใน alignment ของดาวพฤหัสดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ในตำแหน่งองศาเป๊ะนะครับนะก็จะนำความอุดมสมบูรณ์เปิดชีวิตทั้งการงานการเงินความรักสุขภาพนะเปิดสิ่งใหม่ๆเข้ามาสู่ชีวิตสำหรับท่านใดอยากจะเปิดดวงใหม่นะฮะเปิดชีวิตใหม่นะครับเปิดโชคลาภเปิดโอกาสความสำเร็จนะแนะนำนี่เลยนะครับนะฉะนั้น ท่านใดที่ต้องการก็ลองสอบถามแอดมินแต่ตอนนี้ ท่านใดที่บูชาเนี่ย100องค์แรกนะจะได้ของแถมแต่จะสุ่มไปให้แต่ผมมีอันนี้ให้ดูอันนี้มี16ชิ้นนะ นี่เป็น ปีกแมลงทับที่ตายในวันเพ็ญตายตามธรรมชาติซึ่งเขาเชื่อว่า เป็นเครื่องรางชั้นสูงในแต่โบราณเนี่ยที่เป็นแมงทับตายวันเพ็ญตายโดยธรรมชาติผมมีอยู่16 ปี ซึ่งผมจะแถมไปให้ฟรีสำหรับท่านที่รีบบูชามา16คนแรก นะฮะ เท่านั้นนะครับส่งไปพร้อมกับพระนะครับอันนี้เสริมดวงทุกด้านเลยนะครับสำหรับท่านอื่นถ้าปีกแมลงทับหมดนะฮะก็จะเป็นพญาเสือนั่งสะสมบารมีอันนี้เหลืออยู่50องค์เอาง่ายๆก็คือว่าถ้า100ท่านเนี่ยจะมีของแถมไปให้บูชา สิ่งนี้จะได้เครื่องรางที่เหลือนะฮะที่เหลือที่เคยปลูกเสกมาเนี่ยเยอะเหมือนกันนะพญาเสือนั่งเนี้ยก็เสริมอำนาจวาสนาบารมีโชคลาภเหมือนกันก็ท่านใดสนใจลองสอบถามแอด